สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เชฟเป็ดนะครับ เอาเงียบทำไมครับผม
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เชฟเป็ดมีเมนูอะไรให้เรากินครับ
ไม่ว่าจะแกงผักกาดนะครับ แกงผักกาดใส่หมู
ผักกาดดอกเลยอะ
ครับผม จานดอก
งามๆเลยเนาะ
งามๆเลย ใส่อย่าไปใส่หลายผักกาดเลยนะ
เน้นยัง
เส้นหมู
<laughs> นี่หมู มีถึง สามชั้นแล้วก็ซี่โครง
สามชั้นแล้วก็ซี่โครงครับ
ครับ เดี๋ยวให้เชฟเป็ดจะอย่างก่อนครับนี่
จอน้ำพริกก่อนเนาะ
อ๋อแนะนำวัตถุดิบก่อนครับ
จอน้ำพริกก่อน
นี่อย่างผมจ้ะ
มีอย่างครับมี พริก ใจพริกสดนะครับแล้วแต่นะครับบางคนเป็นใจพริกแห้งผมใจพริกสด สด หอมขาว ตะไคร้ครับใบมะกรูดน้อยๆครับ
ก็มีพริกมีกระเทียมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ
แล้วก็ สูตรคุณย่า
ขาดไม่ได้
สูตรคุณย่าครับ
อ๋อสูตรคุณย่านะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวตำน้ำพริกกันเลยเนาะ
ตำน้ำพริกก่อนสักกำครับ
เผ็ดไหมครับผม
เผ็ดน้อยกับหม้ออยู่นะ
เผ็ดน้อยหรือเผ็ดหนักเอาดีๆ
เผ็ดหนักเผ็ดหนัก
<laughs>
ใส่แดงๆนะครับเนาะสีจะได้งามๆเนาะ
เออ สีจะได้งามครับผม เนื้อหมูนะครับ อลังการงานสร้างครับผม เชฟเป็ดเริ่มด้วยกันตำพริกก่อนเนาะ นี่เรา ตำให้มันละเอียดเลยไหมครับ
เอาละเอียดน้อยก็ดี
วันนี้ลมอาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้ลมดีเนาะ
นี่ลมดีทั้งวันเลย
ทั้งวันเลยครับผมลมดีมาก ใส่แล้วครับต่อไป ใส่ตะไคร้กระเทียม อ๋อใส่ใบมะกรูดลงไปเลยอะ
ใส่ไปเลย
อ๋อ นี่เป็นห้องอะไรผักกาดเมือง
กระจอน
ใช่เหรอ
ใจกะกวางตุ้งอ่ะ
กวางตุ้งเมือง
โอ้
ถ้าเป็นกวางตุ้งที่เขากินบะหมี่นะมันบะหมี่ดอกนะ
อืม
เออ นี่จอ
กระจอน ผักกาดจ้อนอ่ะมันก็
เออแม่นแล้วก็ผักกาดจ้อนไง
ถ้าจะห้องผักกาดจ้อนน่ะ
อีต้องตั้งจื่อคลิปว่าแกงผักกาดจ้อนได้ก็
เออได้อยู่ก่ะ
<laughs> เนาะ จอผักกาดก็ใช้ผักนี้นะครับผมนี่จอผักกาด เดี๋ยวรอบหน้าจอผักกาดเนาะ น่าจะได้ น่าจะได้ จอผักกาดใส่เนี่ยเลยสามชั้นครับซี่โครงนี่เลย เหมาะเนาะ
อืม
ซี่โครงเส้นใหญ่ๆสามชั้นเส้นใหญ่ๆครับ หลังจากตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
แล้วเขาก็จะมากุ๊กจีน
หั่นหมูต่อเลยเนาะ
อืมจีน
อันนี้ตามสูตรนี่คือเขาจะต้องคั่วกับพริกก่อนเหรอ
เดี๋ยวเรา อืม
อ๋อแล้วก็เติมน้ำทีหลังนะ
เดี๋ยวคั่วจีนก่อน
อ๋อ วันนี้ลงครัวดึกมากนะครับเชฟเป็ด <laughs> เชฟเป็ดไปทำอะไรมาครับวันนี้
รับ
<laughs> มันหยุดหลับครับผมลงครัวดึกมากครับ
นอนอย่างเดียวครับ มันหยุดเขาต้องการการพักผ่อน
อะไร
คั่วน้ำ
เดี๋ยวเชฟเป็ดก็จะมาทำอะไรก่อนหั่นหมู
หั่นหมูครับ
หั่นหมูครับ
หมูนี่ล้างแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ซอยหมูดีกว่า
นะทุกอย่างอยู่ในนี้แล้ว ต่อไปเรามาคั่วหมูกับพริกที่เรา ตำไว้นะครับ แค่เปิดแก๊สก็หอมแล้วครับผมเชฟเป็ด
น้ำพริกหอมดีนะ
หอมมากหอมมาก
ใช้ได้แล้ว
อันนี้เขาต้องใส่ขมิ้นกันบ่ต้องใส่
ใส่ก็ได้
แต่มีสูตรเด็ดที่จะต้องใส่นะครับ
เอาชุดท้ายใส่ข้าวคั่ว
สุดท้าย ต้องรอเนาะรอให้เดือดสักพัก
กินเนาะ
นี่คืออาหารแบบคนไทยคนพื้นเมืองแต่เนาะ มันจึงมีแบบ ตะไคร้นี่นะพริกนี่นะกลิ่นมันแบบ สมุนไพรครับ ล้วนๆครับผม ความจริงถ้าบ่มีผักอี้กะล้ำแหละนะ เนาะ
แกงคั่ว
แกงคั่วจิ้นคั่วอย่างเนี้ย แต่ถ้าบ่มีหมู
บะล้ำ ถ้าผมมีหมูนี่บะล้ำเลยครับ แกงกะผักกาดใส่ล่วงนี่บะล้ำเลยครับ
<laughs> เก็บผักกาดล่วงนี่แหละ ตายนะครับตายนะครับไม่อร่อยเลยนะครับ
แกงกาดใส่ล่วงนี่คือว่าบ่ได้เลยครับ เจ็บของเขาขึ้นมาทันทีเลยครับ
เอาซ้ำบัดเดี๋ยวคนเป็นมังสวิรัติเนาะ นี่ครับ กลิ่นหอมมากเลยนะครับ เติมน้ำลงไปครับ ก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยเนาะ
ใส่น้ำ
ใส่นิดนึงครับ คือต้มเหมือนแล้วมันแห้งอะหรือว่าอะไร
อืม
ใส่นิดนึงครับ จะเป็นบอกเดี๋ยวกลัวน้ำแห้งครับ
เอาละมาเอี้ยจับละไปนะ
อ๋อโอเค น่าจะ ไม่น่าเผ็ดมากเนาะ
น่าจะเบาๆเผ็ดมาก
น่าจะพอดีน่าจะพอดี
เด็ดก่อนเอาใบอ่อนๆใบแก่เขาก็เอา
มันจะได้กินง่ายๆเนาะ
บางคนเปิดเอาต้นมันด้วยนะครับแต่ว่า เอา
ต้องปอกเปลือกก่อนเท่าต้น
แข็งลำก็เอาละ
เอาแบบที่เขาชอบเขากินล้ำๆเนาะ
เพราะว่าเขา แกงขี้หมูใส่ผักกาดครับเดี๋ยวมันจะพริกวัตถุประสงค์ให้ครับ
วัตถุประสงค์เราคือกินจิ้น เราต้องไหวลายเสือมันก็ หมดไหมครับสองมัดเนี้ย
หมดหมดหมด
อ๋อหมดเนาะเพราะหมูมันเยอะ
แต่ว่าเขาจะเรียกเอากายอดอ่อนๆมันครับ
อ๋อเผื่อสารเคมีตกค้างนะครับ ตะกร้า โอ้โอ้ตะกร้าตะกร้า
ไว้มันยัดน้ำใช่ไหม
ครับ ตอนนี้เราจะมาเปิดหม้อดูก่อนครับ มาชิมกันมันก็
เปิดอบพบหนังโนรา
ชู เดือดแต่เดือดว่ะ นี่สูตรของใครเหรอ
ผมจะ
สูตรคุณย่าครับผม
ใส่นี่ไปให้น้องครับ
นี่สูตรคุณย่าใส่ลงไป บอกขึ้นลบกะจะใส่สองก้อน
เออเดี๋ยว
ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวหลอก เพื่อนๆซื้อมาใส่ไปกี่จ้อนครับ
ห้องบาลัม สองจ้อน
เฮ้ยอันนี้ยังดีอันนี้ยังดียังดีกว่าผงวิเศษ
ก็จะจาง
ใส่ได้นี่
ใส่เล็กเนาะ
อ๋อโอเค ครับ โอ้โห หม้อนี่กินได้สักกี่คนครับ
ห้าหกคนก็หน่อยนะเพราะว่าตามสภาพเรา
แต่เราจะกินกัน
สองคนครับผม
โอ้โหสุดยอดครับ จะต้องเติมเครื่องปรุงอย่างอื่นหนึ่งแฮมก็ครับ
เดี๋ยวใส่อันนั่นน้อยเดี๋ยวบ่ได้
มีใส่เกลือก็
เดี๋ยวก็ใส่ก็ได้
มันเดี๋ยวเราต้องจิ้มรสชาติก่อนเนาะ เดี๋ยวปิดฝารอ ให้ผักมันสุกก่อนนะครับ
Few moments later.
เป็นไงครับเชฟเป็ดตอนนี้
เปิดปากนอ ปุ๊บ
โอ้ นี่คือ
น่าจะ
ได้อย่างครับผม
เดี๋ยวพอผักกาดก่อนเนาะถ้าผักกาดสุกก็พอละ
เนี่ยสู้ต้มมาสักพักขนาดเนาะ
โอเคแล้วครับ ได้ละ
ปิดไฟเลยแล้วก็ใส่
ปิดไฟแล้วก็ใส่
สูตรลับ
สูตรลับของเราครับ เรียบร้อย
นี่สูตรลับ เดี๋ยวขอพอชัดๆนะครับ
มันต่ำมาแล้วกลายเป็นเครื่องเทศไปแล้ว
อ๋อ อันนี้คืออะไรนะมะแฝ่น
มาแฟน มาแควนครับมาแควนมาแควน
เป็นภาษาขำๆกันเฉยๆนะครับ พวกไม้ฝาดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
นี่ ไม่ฟาด
<laughs> ไม้ฝาด
นี่เรากินมันจะเป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> หอมขนาด
สุดยอดครับ ไป กินข้าวแล้วกันดีกว่าครับ
พร้อม
เรียบร้อยแล้ว
ขึ้นโต๊ะแล้วเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เชฟเป็ดตักใส่ถ้วยครับ
ตักใส่ถ้วยดีกว่า
ครับผม ได้เวลากินแล้วครับรู้สึกว่ามันจะดึกไปแล้ว <laughs> มันจะดึกไปนิดๆแล้ว ได้ไหมครับ โถ่ มันคือวันนี้มีกับผักกาดเพียวๆเลยเนาะ แก๋งผักกาดเพียวๆเลย
แก๋งผักกาดใส่หมู หรือว่าแก๋งหมูใส่ผักกาดครับ
เลือกเอาครับผม
น้อยละ
น้ำมาล้นๆ ครับ โอ้ สุดยอด หอมมากครับ
เรียบร้อยแล้วครับ นะครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ
ครับผม เชฟเป็ดการันตีครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับผม ไป มาครับผม
มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ
ครับ นี่
แก๋งแล้วละ
แก๋งเหรอ แก๋งผักกาด
แก๋งผักกาดใส่ลูกหมู
นี่ครับ นี่ ลูดมือลงหลุม <laughs> ได้กิ๋นสักอย่าง
กิ๋นในกามันทำตกนะ
มาครับผม มา
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลยครับ
ฮ้อนเลย
ไม่
นึ่งเมื่อกี้เนาะ จ๋ำก่อนเด้อ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับผม ขอจานสักใบ
เอาจานนะ
ตักข้าวนะ
ผมก็ตักไว้ ตักไว้เรื่อยๆ ก็ได้ <laughs> ขอกำแรกก่อนนี่
ข้าวฮ้อนขนาดนี้บ่ จะได้
สุดยอดก่ะ
จาง เผ็ด เค็ม มากไป
ต๋อนนี้สุดยอดอยู่
สุดยอดอยู่กะ เกียร์ถ้าจะไปไหนเนี่ย จิ้มมาแล้วครับ
ได้แล้วนะ
จับไปดิ มาครับ กิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ
มาครับผม ข้าวยามดึก ดึกหน่อยเนาะ
ดึกหน่อยครับ ก๋านนัก แบ่งหมอนอนค่ำ ป้า เดี๋ยวมาเทียบหัวเลย
เข้าไปหาเชฟเป๊ปแล้วก็หลับ ไงก็ไงกลางอยู่ฮะ
วันหยุดนี่เป๋นวันนี้ร่างกายต้องก๋านพักผ่อนก่อนนะครับ
จะกิ๋นแก๋งผักกาดป่ะเจ๊ นี่ไง ครับ
อ๋อ กิ๋นแก๋งผักกาดไป เฮากิ๋นแก๋งจิ๊นหมู เสียสละ กิ๋นกับหมูเนาะ
เนาะ
ยำผักกาดสักครั้งเนาะ
กิ๋นในห้อง
วิตามินบ่
วิตามินของมัน
โอ้ วิตามินครับ อืม มา
เหมาะขนาดเนาะ
อืม มาล้างกินเตี้ย
ถ้าลำคนอื่นไปซื้อกินแล้ว
ถือว่า จับพริกจับแก่อยู่นะเนาะ
เราซื้อกินอาจจะบาลานซ์ขนาดนี้ก็ได้นะ
อืม
พูดถึงแกงผักกาดแล้วแต่เขาก็มันจะใส่มาแควนนะเนาะ
อืม
นี่
ค่อนข้างที่จะ
ซี่โครงซี่โครง
หายากน้อยของแค่ นี่ก็ซี่โครงกันครับ อืม
ยอดแล้ว
อืม
เอาเนาะ ตอนเนี้ย กินหนักขนาด เต็มถ้วยเลย
ตักทางใดก็ปะไอ้ตะน่ะ บ่ต้องรู้กัน เข้าใส่ห้อน
บางคนมันใส่ห้าแห้ง
อืม
เนาะ
แกงใส่ร่วงห้องบ่ใส่ห้องมักร่วง มักกิ้ง
แกงร่วงนี่คือแกงกับมันเหมือนกัน
อืม
2,000 years later.
โอ้ยใกล้จะเสียงแล้วเชฟเป็ด
ลำแต่ก็ต้องกินแต่ครับ มา คำสั่งลาครับ
ปื๊ด แอมแอมแอมตีนหนึ่ง สุดยอดครับผมมีอย่างล้ำไปกว่านี้ละ
เสียงหมด
โตเดี๋ยวแล้วเอาแล้วเดี๋ยวจะยังเอา
ขอหีบผมสักคำ
ยิ้มสักคำ โอ้ย
ชื่นใจ
สุดยอดครับผม
ครับผม
ครับ